ไข่เจียวเห็ดเข็มทองนะคะเพื่อนๆหนาๆนุ่มๆฟูๆอร่อยนะคะ กรอบๆค่ะทำง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำไข่เจียวเห็ดเข็มทองนะคะ ค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมวิดีโอนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะมีเห็ดเข็มทองค่ะ อันนี้แค่เลซื้อมาจากในโลตัสนะคะเพื่อนๆสิบกว่าบาทเองนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เบอร์สามนะคะ แค่เลใช้ทั้งหมดห้าฟองค่ะ แล้วก็จะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ ช้อนกินข้าวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตวงเอาพูนๆเลยนะคะ ค่ะส่วนผสมก็จะมีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะเห็ดเข็มทองนะคะเพื่อนๆแค่เลจะตัดนะคะ จะได้ชิ้นไม่ยาวเกินเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะใช้มือฉีกนะคะ ฉีกเห็ดเข็มทองไม่ให้เขาเป็นก้อนไม่ให้เขาจับตัวนะคะเพื่อนๆฉีกให้เขาแตกออกจากกันแบบนี้นะคะ เมนูนี้นะคะเพื่อนๆทำกินง่ายๆนะคะ ลงทุนไม่ถึงร้อยนะคะ เห็ดเข็มทองแค่เลซื้อมาหนึ่งห่อก็สิบสามบาทนะคะ ไข่ไก่ห้าลูกนะคะ ห้าลูกก็ประมาณยี่สิบค่ะ ยี่สิบบาทนะคะลงทุนไปสามสิบกว่าบาทเองนะคะ แป้งทอดกรอบแค่เลมีติดบ้านอยู่แล้วเนาะ ซื้อมาห่อหนึ่งแป้งทอดกรอบก็ใช้ทำกับข้าวได้หลายอย่างนะคะ ไข่เจียวเห็ดเข็มทองนะคะ เด็กๆน้องๆชอบนะคะ ช่วงปิดเทอมช่วงอยู่บ้านแบบนี้ก็ลองทำให้เด็กๆที่บ้านทานกันดูนะคะ นี่ค่ะเมื่อเราฉีกได้แบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวแคเลจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปคลุกกับเห็ดเข็มทองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะคลุกแป้งกับเห็ดให้ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ ปรุงรสนะคะเดี๋ยวแค่เลจะใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ใครจะปรุงรสนอกเหนือกว่านั้นก็ได้นะคะแค่เลจะปรุงแค่นี้นะคะหลังจากนั้นก็ตีผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปทอดได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ ตั้งหม้อนะคะแล้วใส่น้ำมันนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงไปทอดในหม้อนะคะวันนี้จะไม่ทอดในกระทะนะคะเพื่อนๆ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆวิธีเช็คนะคะเดี๋ยวจะหยอดไข่ลงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะแสดงว่าร้อนแล้วนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไปทอดเลยค่ะ ของแคเลตรงนี้ข้างล่างนี้จะดำๆนิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆพอดีใช้ไฟแรงไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเมื่อข้างล่างสุกแล้วก็ตักออกได้เลยนะคะ เหลืองขนาดนี้กำลังพอดีเนาะ ค่ะก็ได้แล้วนะคะนี่ค่ะไข่เจียวเห็ดเข็มทองแค่เลจะตั้งบนตะแกรงนะคะพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่าทานไหมคะทำง่ายๆค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ